ได้มาเชิญอุปคุตจากเมืองบาดาล ให้มารักษา ให้ไปรักษาความปลอดภัยรักษายากเพราะเพิ่นเป็นพระอุปคุตนี่เป็น พระที่โชคลาภ รักษาในเมืองบาดาลสุขุสุขคนที่มารวมกันรวมงามจงมีแต่ความสุขความเจริญเจริญโดยอายุวันนะสุขะโชคลาภร่ำรวยสุขุสุขคนโดยเถิด
สาธุ จะได้มา รักษา งานของเฮาให้ ปลอดภัย จากฝูงมารทั้งหลายนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อุกโอกาสาโอกาสา บัดนี้ ฝูงข้าพระเจ้าทั้งหลาย ภายใน มีพระสงฆ์เป็นเข้า ภายนอก มีออกตนเป็นประธาน ได้พร้อมกัน มานมัสการ เชิญ พระอุปคุตเถระเจ้าผู้มีฤทธิ์ ผู้นิรมิตป่าปราสาทแก้วผู้ดี ในนาทีแม่น้ำใหญ่ หักไข่ด้วยพระมจารี อยู่สุขีบ่หูเศร้า บัดนี้ ฝูงขาทั้งหลาย ได้ฟังล่ำพระเวท ในของเขตอาราม จึงได้พร้อมกันมานมัสการพระคุณข้ามคามา เพื่อไปปราบผีทั้งหลายในจักรวาล ได้ไปปราบมารทั้งหา อันจักมาเบียดเบียนแก่ฝูงขาทั้งหลาย ให้หายพ้อยภัยถูกซ้ำ ทุกพลำถ่วนนาทั่วกันก็ขาเทินสาธุขอบคุณ ที่ เพิ่นล่องไปหาพระอุปคุตไปนิมนต์พระอุปคุต เชิญเด้อลูกหลาน อ่ามาเบิ่งเด้อลูกหลาน
วันนี้ ทำพิธีเชิญ องค์พระพุทธ สามเกียร์ คนไปที่แรกบ่เห็นที่สองที่สามที่เห็น บ่เห็น บ่เห็น บ่เห็นเห็นเลย
อ้าวเชิญไหมเนาะเชิญไหม บาทนี้ก็เชิญ บ่เห็นอ่า
เอาหมดไหม
อยู่ไสน้อบาดนี้ขอเชิญเด้อ
เนาะ โอ้ โอ้ กาสาโอ กาสา องขา ทั้งหลาย ว่าภายใน มี พระสงฆ์อันเป็นเข้า ภายนอกมีออกตนเป็น ประธาน จึงได้พร้อมกันมา นมัสการ พระอุปคุตเถระเจ้า ผู้มีฤทธิ์ ยึดผู้สามีฤทธิ์อุทิศปราสาทแก้วกุดีในนาที แม่น้ำใหญ่ จงได้ไปปราบมารทั้งหา มารองค์หนึ่งชื่อว่า พระญาสันทญาขันธมาร มารองค์ที่สองชื่อว่า วิสวัติมาร มารทั้งสานี้ได้ชุ่มกัน ยกผลพหลโยธามาลอมา ที่พี่ที่ของเฮาในการฟังลำพระเวทบัดนี้จึงได้อัญเชิญพระกุเกตไปปราบผีทั้งหลายเหล่านั้น อันจักมาเบียดเบียน แก่ฝูงขาทั้งหลาย ให้หายโพยภัย ทุกตำให้ให้หายความเดือดร้อนทุกคำทวนนาตัวกันในกาละบัดนี้ด้วยเถิด สาธุ พร้อมกันพร้อมกันดังๆสาธุเนาะสาธุ สาธุจะโยกความบาดเพราะกระจายกันกับสิมาถาเด้อ
ภายในมีประสงค์เป็นเขาภายนอกมีพอออกแม่ออกตนเป็นประธาน พากันจัดเครื่องสักการะการขอกราบไหว้แก่ตนเจ้ายอดไทยอุปคุต
ที่บัวไปเร็วที่บัวปะ
เข้ามาใน วัดของเชียงใหญ่ของเรานะครับเนาะ ครับ พี่น้องออกมานะครับ ผู้บ้านนะครับเนาะ จะมาร่วมกันกับพี่น้องชาวเชียงใหญ่ของเรา ครับวันนี้เป็นบุญถือว่าเป็นบุญกุศล เป็นความปลื้มปิติยินดี ที่ได้มาพ้อมาเห็น เป็นบุญวาสนาของ ชาวเชียงใหญ่ของเรานะครับ ที่ปฏิบัติมา จากพุทธหลวงปู่ ภาคีฤทธิรส เพิ่นพาเฮาเฮ็ดเฮาสร้างมา ครับ เบิดทาน รับประทานอาหารกันถือว่า พี่น้องผู้มาเพิ่นก็ติดตั้งโรงทานอยู่เห็นได้กินได้อยากประสานมาทั้ง งานของเรานะครับเนาะถือว่าเป็นพิธีเป็นพิธีศาสนาที่พ่อแม่เขานำมา แขก เชียงใหญ่ของเรากับมีบ้านเชียงใหญ่ของ